ก็สวัสดีครับเช้าวันเสาร์จะเหงาได้ไง สวัสดีหน้าช่องคิลเลอร์พาร์ทวันนี้พบกับผมฟิลคิลเลอร์พาร์ทสำหรับตัวเน้นของเราเมื่อวานที่ผ่านมาเมืองทองนะก็จบเสมอ สอง ประตูต่อ สอง ก็หูแหว่งกันไป ก็กราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี หน้าช่องของเราด้วย ไม่ว่าจะเป็นตัว V นะแล้วก็ตัวชอบของเรา เลสตา เก้าสิบห้า ก็กลับมาได้ สี่ ประตูต่อ หนึ่ง โอ้โห เกือบหลับแต่กลับมาได้จริงๆสำหรับตัว V ของเรา ก่อนอื่นใครที่ยังไม่กดติดตาม หรืออยู่ในกลุ่มครอบครัวของเราสามารถเข้ามาติดตามกันได้ ทางเข้าหน้าโปรไฟล์ใต้รูปเลยนะครับเข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายสำหรับวันนี้มีฟุตบอลที่น่าสนใจมาฝากหนึ่งคู่ ฟุตบอลลาลิกาสเปนอเมเรียเปิดบ้านพบการมาเยือนของแอตเลติโกมาดริดอเมเรียเนี่ยผลงาน ห้า นัดหลังสุดไม่ชนะใครเลยนะพี่นะแพ้ไปถึง สาม เสมอ สอง นัดล่าสุดก็เสมอกรานาดามา ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ ส่วนฝั่งแอตเลติโกมาดริดเนี่ยห้านัดหลังสุดสามารถเก็บชัยได้เพียงเกมเดียวเหมือนกันแพ้ไปถึง สาม เสมอ หนึ่ง นัดล่าสุดเพิ่งแพ้อินเตอร์มิลานมาในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนัดแรกนะ วันนี้อยากให้ทุกคนมองไปทางด้านแอตเลติโกมาดริดได้เลย วันนี้เป็นเกมลีก ผมเชื่อว่าแอตเลติโกมาดริดวันนี้จะสามารถบุกมาเอา สามแต้มได้อย่างแน่นอน บอกได้เลยว่าวันนี้แอตมาดริดใสๆ ใครที่อยากเข้ากลุ่มครอบครัวของผมทางเข้าหน้าโปรไฟล์ใต้รูปได้เลย ไม่ว่าจะเป็นบอลสดสูงแรก บอลสดสูงหลัง ฟุตบอล เก้าสิบ นาที ตัวเน้นตัว วี ไปเอาในกลุ่มครอบครัวของผมได้เลย วันนี้ขอลาไปก่อน ขอบคุณครับ